สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้ ผมได้มาหยอดน้ำมันเครื่องครับเมื่อหั่นวันที่หนึ่งมันมาหยอดน้ำมันเครื่องทำความสะอาดไป แต่น้ำมันเครื่องเบิดครับ ถ้าไม่ได้หยอดกล้องนี่ มื้อนี้กลับมาเบิ้งครับบัดนี้ กลับมาหยอดน้ำมันเครื่องใหม่ นะครับ เห็นผึ้งมาสำรวจแล้วครับเนี่ย จับไปข้างบนก็มี อยู่ข้างล่างก็บินเข้าบินออกอยู่ข้างใต้ หน้าที่มายังบ่ให้มาอยู่ครับหอกธรรมะสำรวจ ครับทำความสะอาดไปวันที่หนึ่ง ครับ มื้อนี้ก็ฮอดแต่วันที่สี่ วันที่สามครับมื้อนี้วันที่สามครับ มาแล้วครับมาแล้วเพิ่งเริ่มออก แยกหางแล้วครับ เริ่มหาหม่องอยู่ไหมแล้วครับสำหรับผู้เลี้ยงเผิงครับเฮ็ดไม่ลดครับทำความสะอาดไปเลยครับเผิงเริ่มแยกหางแล้ว ครับ สวัสดีครับ